HYUNDAI STARIA เป็นตัว สองจุดสอง รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะจด ยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้นะ ประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ของเรานะคะ ตรวจรถผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ ห้า ดาวค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรถแบรนด์เกาหลีของเราอีกแล้วนะคะ เป็นรถ HYUNDAI STARIA ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีผลิต สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับสีดำสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัว สองจุดสอง รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะ มาพบกับตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะ ไฟ แอล อี ดี แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะคะ HYUNDAI นะคะ ตัวนี้นะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมแบบอย่างนี้เลย สวยเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะ ดูขอบยางกันบ้างนะคะ ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสอง นะ ค่อนข้างที่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้เลย ตัวนี้นะ อ่ะ ดูด้านในกันบ้างนะคะ ตัวด้านในนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าของเขานะคะ จะดูด้านนี้หมดเลยนะคะ พับข้างไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะคะ เบาะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัวนี้นะสีครีมเลยนะคะ สวยเลย พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้มี cruise control ให้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เลขกิโลไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองค่ะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะมาพบกับหน้าจอแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะ เป็นหน้าจอแบบนี้เลย มีกล้องถอยหลังให้นะคะ แล้วก็เกียร์ตรงนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะจะเป็น สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะคะ ตัวนี้นะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะคะ คู่หน้าสองนะคะ แล้วก็ด้านข้างสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นม่านนิรภัยสองนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะจะเป็นไฟฟ้านะคะ ประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งของเรานะคะ ตัวนี้จะภายในสวยเลยนะคะ แอร์ตรงนี้มีทุกจุดนะคะ มีให้ทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ไกลสะดวกสบายนะคะ ไปทั้งครอบครัวก็ยังได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวด้านหลังนะคะ ตัวไฟของเขานะจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังจะเขียนว่า สองจุดสอง ตัวนี้นะคะ จะเป็นดีเซลนะ ตัวนี้เป็นดีเซล ตัวด้านหลังตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ลูกค้าจะเป็นเปิดเองนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ข้างหลังกว้างมากนะคะ ตัวนี้กว้างมากๆเลยนะคะ Staria ของเขาทรงเขาจะสูงแล้วก็กว้างมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอร์ทุกจุดมีหมดเลยนะคะ ตัวนี้เบาะพับได้ปรับได้นั่นค่ะ พับได้ปรับได้นั่งสบายนะคะ ตัวนี้ประหยัดเลยค่ะลูกค้าประหยัดสุดๆเลย เดี๋ยวไปบอกโปรโมชั่นกัน แล้วก็รถของเราเนี่ย ได้เกรดรถห้าดาวนะคะ เดี๋ยวดูหลักฐานได้เลยค่ะค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI นะคะ ตัว Staria ของเรา สองจุดสอง ตัว S นะคะ ตัวนี้นะ ปีผลิตนะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ จดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้นะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท ฟังไม่ผิดเลยค่ะ ลูกค้า ราคาโปรแบบนี้นะคะ เรามีให้เฉพาะที่เต็นท์ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้น แล้วก็ลูกค้าที่ดีๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยจะเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลูกค้า ที่สำคัญเลย นี่ ของเรานะคะ ตรวจรถผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ ห้า ดาวค่ะลูกค้าตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ รถของเราจะมีการตรวจสภาพให้นะคะ ตัวนี้ ห้า ดาวกันไปเลยทีเดียว ใครสนใจนะคะคันนี้นะติดต่อดาวนะเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง หรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ตัวนี้สวยจริง ๆ ค่ะลูกค้า ราคาแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ มีที่เราที่เดียวเลยนะคะ แบบสุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ